น้องนับตังมาเล่นด้วย
เออดูเขาพยักนะ
นั่น
อันนั้นนะ
นั่น นั่น นั่น
ใครอะใคร
สนใจใครอะ
อะ
ดูดู อือ
เอ้ยเออนางเอ้ย
เออ โอ้ย สนใจน้องแมวแมวนับตัง เออจะตะครุบน้องไหมเนี่ย
อืม
อืม โอ้ย
เออกันละ
อืม ดม
ดมมันดม
ดม อืม ตังตะปบเอา
เอ อ ร้อง อีตัง
ตังร้องเหรอ
น้องกลัว
ตังกลัวเหรอ
ไม่ใช่สิไอเพชรเป็นน้องอีกเพชรเป็นน้องรับตัง
เออเพชรเป็นน้องได้ตังเขาจะสองปีแล้วเพชรเพิ่งหกเดือน
น้ำตังกลัวน้ำตังกลัวน้อง
อืม
ดมมันดม
เอามันไม่ทำอะไรหรอกมันดมเฉยๆให้มันดมสิ อ่ะ
มันดมมันดมว่าเป็นตัวเมียหรือเปล่า
ไม่มันดมมันนี่เฉย
ดมอืม
เออ
พี่
ที่เออเออตัวเล็ก
พี่นั่นดม
เอ๊ะอย่าไปอย่าไปเลีย
อยาก
อย่าไปเลีย
สนใจ
สกปรกแค่ไหม
ตัวอื่นเขาไม่เห็นมีใครสนใจมีเพชรอยู่ตัวเดียวน่ะ
ไอ้ซัมมี่ไหน
นู่นเขาเดินไปไหนแล้ว มีเพชรอยู่ตัวเดียวน่ะดู น่ะ
เขาอยากเล่นด้วยหรือเปล่า
น่ะอยากเล่นกับนับตังค์หรือเปล่า
แต่มันเล่นแรงไงแต่เพชรเล่นแรงไง
ลองลองเอาวางสิลองเอานับตังค์วางสิ อืม
พี่เพชร
อืมนั่นอืม เออเออ
เว้ย
เออจะดมเกินไปแล้วเพชร
เอ๊ะ
อืม ดมดมอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวตังตะปบให้นะ
อีตังตบหัวเอาเลย
อืม นั่น นั่น จะดมอะไรขนาดนั้นล่ะ
เหม็นใช่ไหม
มันเหม็นกุยหรือเปล่า นะไม่ไปไหนจริงๆด้วยเอ่ะอ่ะดูไม่ไปไหนเลยเอ้า
เออ
อ้าวนั่งอีก นั่งดูนับตัง ให้มันแปลกไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่หมาด้วยกันอันนี้แมวเหรอ เออ
แมวตัวใหญ่ไง
เออเออดูสนใจ
แต่แถวแถวนี้มันไม่มีแมวไง
เอ้า <laughs> ดูหน้ากับเพื่อน
มันเลือดออกเลย
อืมปกติเนี่ย ดูจะนั่งอะไรขนาดนั้นน่ะ อ้าวไม่ไปไหนเลยอ้าว
อยากเล่นด้วยหรือเปล่า
อืมอย่ากัดนะนะ อ่ะ
ก็ดมอะไรค่ะเขา
อืม
ฮะ
ดมอะไรโอ้เขามีคลินิกโคกหรือเปล่า
ไม่มีมันไม่ได้อยู่กับอีโก มันอยู่มันอยู่กับเมีย
นับตัง นับตังเล่นกับน้องเขาหน่อยสิน้องเพชรอ่ะ พี่อะตัวโตไหมน่ะพี่อะพี่ตัวเล็กกระตีดหนึ่ง
พี่คนเล็ก
เนี่ย ดูไม่ไปไหนเลยอะ
เกินใกล้เกิน
อะไรจะสนใจขนาดนั้นดูสิ
ไม่มันเลียปากมันอยากกินหรือเปล่าวะ
ดูนะดูนั่ง ดูนั่ง <laughs> ดูนั่ง
เขาแบบให้เพชรเล่นด้วยได้ไหม
ฮะ ให้เพชรเล่นด้วยได้ไหมตามดูตามตาม
เนี่ย เออเขาชอบหรือเปล่าชอบโอ้ดูนะ
อืม อืม สะออนน้อง โอ้สะออนพี่ สะออน
มันไม่ค่อยได้เจอกันไง
สะออนเอื้อยพูดอะพูดอะพูดอะดูมันอ่ะดูสะออนดูเดินตาม อืมดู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 ดิ
ถ้าเป็นหมาตัวอื่นขู่เลยนะ
ดูดิ ดูดิ
น้ำตังไม่ขู่ด้วย น้ำตังไม่ขู่เพชรด้วย แต่มันมันเดินทาง อีเพน
ดู
ทำไมมันฟื้นตัวไป
ดู มาลองจูงนับตังสินั่งนาง
เขาเจ็บ
นางเพชร
เขาเจ็บ
เนี่ยไม่ใช่นั่งอะไรนะ นั่งเฝ้าแมว นี่
มันเลียปากมันอยากกินจังเลยอะ
ดู ฮะ ทำไม
ดู มัน
ดูดูท่านั่ง
เลียปากอะ กลัว
ไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุด
กลัวเพชร
ไม่ยอมหยุด
น้ำตังกลัวเพชร
ไม่ยอมหยุด อะไรของเองแต่มันก็กระดิกหางมันไม่ได้จะกัดน้องนะอยากเล่น
อืม
อยากเล่นด้วย
เขาตกใจน้องเล่น
ไม่เคย
อืม
ไม่ได้น้องตัวเล็กพี่ตัวเล็กกว่าน้อง
อ่า
พี่ตัวเล็กกว่าน้องอีกเล่นด้วยไม่ได้เข้าใจ
แล้วมัน
อืม
ไหม แรงเพชรเยอะแรงเพชรมันเยอะ
อืม ดม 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 ดม
ตัวอะไรวะ
อืม
ตัวอะไรวะ
ดูอ้อน
เออเพิ่งจะเรียนให้
ดูอยากเล่นกับน้องเหรอ เพชรจะเล่นกับนับตังเหรอ วันนี้นับตังเข้ามาเที่ยวโกดัง ดูถาม
แต่เพชรเล่นแรงเลย
ดู เออ ดูถาม ดูถาม
ตังก็ไม่สนใจกู
อืมตังเอ้ยเล่นกับพี่เขาน้อย เอ้ยเล่นกับน้องน้อย
เออ
พี่เขาตัวเล็กกว่าน้องเนาะนะ
แต่เขาดมดมแต่เขาดม
นะ
เออ
อืม อืมสะอ่อนเนาะ
เออสอนหลาย
อืมสะอ่อนพี่เขาหลายพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะบ่ไปซ้าย
อืม
พี่เขาก็ไม่สนใจไอ้พี่เขาเอ้ยมองอะไรวะเอ้ย
นั่น น่ะ เกยขาพี่ไม้เขา
อุ้ยแต่แต่มันไม่ขู่นะน้ำตัง
อืมนั่น นั่น
ใจเย็นใจ
นั่น
เอาขึ้นไปนั่งที่
เอา เอาจะปีนไปทำไมนั่น
เออ
ฮะ จะปีนไปเล่นกับเขาเนี่ย ฮะ โทษเนาะ อยากไปเล่นกับ
เออด้วย
ตังเออเอานั่น นั่น โอ้ยจะแม่งขากพุ่นนะให้เล่นด้วยเถอะ